ดูปฏิกิริยาพระเอกหนุ่มกงยูหลังรู้ว่าสาวลิซ่าBlackpinkปลื้มหนักมาก สวัสดีชาวบลิงทุกคนค่ะ คลิปนี้แอดจะมาพูดถึงสาวลิซ่าและลิซ่ามโนบาลสาวน้อยคนไทยของเรา ที่ตอนนี้นั้นโด่งดังไกลระดับโลกกันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่าเรื่องนี้ complete มากเลยค่ะ ที่ก่อนหน้านี้ลิซ่าได้ไปออกรายการ Knowing Brothers ที่ผ่านมาลิซ่าก็ได้ประกาศผ่านสื่อว่าตัวเองนั้นเป็นแฟนคลับของหนุ่มกงยู แล้วก็ได้ชอบซีรีส์เรื่องกอบลิน แล้วก็ได้ชื่นชอบพระเอกหนุ่มกงยูเป็นอย่างมากลิซ่านั้นก็ยังได้บอกว่าถ้าเป็นไปได้อยากจะขอถ่ายรูปและขอลายเซ็นพระเอกหนุ่มคนนี้ และสิ่งที่ทำให้เธอนั้นได้เรียนรู้และเข้าใจภาษาเกาหลีมากขึ้นก็คือ การที่ได้ดูซีรีส์ที่ชื่นชอบในหลายๆรอบนั่นเองค่ะ ต้องเชื่อแล้วเลยค่ะว่าลิซ่าเป็น fangirl ตัวยงของหนุ่มกงยูหนักมาก ใครล่ะคะที่จะไม่ตกหลุมรักหนุ่มกงยูคนนี้ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นพระเอกที่สุดหล่อนะคะ ดูแล้วอบอุ่นหัวใจเสน่ห์เหลือล้นขนาดนี้ หลังจากที่ลิซ่าได้พูดถึงหนุ่มกงยูนะคะลิซ่าก็มีใบหน้าที่ฟินสุดๆนะคะ แก้มปริกันเลยทีเดียว แถมลิซ่าก็ยังได้บอกอีกด้วยว่า ไม่ใช่แค่เธอที่ชอบกงยู แต่คุณแม่ของเธอนั้นก็ชื่นชอบกงยูด้วยเช่นกัน และแล้วค่ะ เรื่องนี้ก็ถึงหูพระเอกหนุ่มสักที จะมีกี่คนล่ะคะที่ fangirl จะชื่นชอบพระเอกในดวงใจ ที่บอกว่าอยากจะขอถ่ายรูปและขอลายเซ็นอีกด้วย ล่าสุดค่ะในวันที่ หก พฤศจิกายนในรายการ Entertainment Relay Live นะคะ ที่พระเอกหนุ่มกงยูนั้นได้ไปออกรายการ และคุณพิธีกรนั้นก็ได้กล่าวเสริมว่า มีดาราหญิงหลายคนที่เลือกคุณมากที่สุดในเรื่องอุดมคติของเขา และคุณพิธีกรนั้นก็ได้กล่าวเสริมว่า มีลิซ่าแห่ง Blackpink ด้วยนะ เขาเพิ่งเลือกให้คุณนั้นได้เป็นผู้ชายในอุดมคติของเขาอีกด้วย จะเห็นได้ว่าพระเอกหนุ่มนะคะ ได้รู้สึกเขินอาย ยิ้มแก้มปริอย่างเห็นได้ชัด และกงยูก็ได้บอกว่า ผมได้เห็นบทสัมภาษณ์กับเรื่องนี้แล้วนะครับ แล้วเธอขอลายเซ็นผมด้วย แล้วผมจะให้ทีมงานส่งลายเซ็นของผมไปให้เธอนะครับ ส่วนตัวผมรู้สึกขอบคุณที่เธอนั้นติดตามผลงานผมนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่างานนี้เนี่ยค่ะลิซ่าใจฟูกันเลยทีเดียวเลยค่ะ เตรียมรอดูลายเซ็นของหนุ่มกงยูได้เลย ตามที่กงยูบอกเนี่ยค่ะว่าจะให้ทีมงานส่งลายเซ็นไปให้ลิซ่า เรียกได้ว่าลิซ่านั้นเป็น fangirl ที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากค่ะ ทั้งดูซีรีส์วนไปหลายรอบ ดูจากการที่ไปออกรายการ Knowing Brothers ที่ผ่านมาค่ะ ต้องเชื่อเลยเลยค่ะว่าลิซ่านั้นชื่นชอบหนุ่มกงยูเป็นอย่างมาก ที่ช่วง Updateข่าวของเรานั้นนำมาฝากกับชาวบลิงกันในคลิปนี้ แฟนๆ ทุกคนก็สามารถกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารดีๆจากช่องของเราด้วยนะคะ